เดี๋ยวพี่เชิญเข้ามาข้างในก่อนนะ นี่พวกนี้ผมไม่แน่ใจเล่นกันเท่าไหร่ไม่รู้สวัสดีครับสวัสดีครับ พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเล่นกันเท่าไหร่นะ
ที่ติดต่อทางไลน์มา
ที่อยู่แถวนั้นเหรอ ที่ตั้งไว้องค์เท่าไหร่อ่ะ
ตั้งเน็ต
คุณพีบอกในไลน์มาสามแสนนะอันเนี้ย
หมายถึงอะไรฮะ
เออ
บอก
ไข่
ในไลน์ที่คุยไว้อะนะ
อ่ะ หมายถึงตั้งราคาไว้ใช่ไหม
ที่บอกมาทางไลน์
ผมตอบกลับไป
ใช่อะ
ว่าให้เอามาดูแต่ไม่ได้บอกว่าต่อรองราคาถูกไหม
ใช่
อ่าโอเค ไม่เคยซื้อเลยนะเนี่ย แต่ว่าอยู่แถวนั้นอยากดูองค์นี้ตั้งไว้กี่บาท
ไม่ไม่ได้ตั้งเลยครับไม่รู้ไม่รู้ละ
ไม่รู้ราคาเพราะไม่รู้
คือตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะแต่ลองถามก่อนจะได้แกะดู
แกะดูครับ
ตั้งไว้กี่บาทอ่ะจะได้รู้คร่าวๆก่อน
คืออันนี้ไม่รู้ราคาเลยเพราะว่าไม่รู้อะค่ะ
คุณมา ปกติเขาเขาเล่นกันเท่าไหร่
อืม
คือถ้าแท้ก็องค์เป็นล้านนะแต่ตอนนี้ดูแล้วเหมือนจะมี มันผุข้างล่างอ่ะ
อืม
ตรงเนี้ยหมดเลยอ่ะ
ร้านหนึ่งได้ครับลองลองลองถ้าตั้งไว้หน่อย
ล้านหนึ่ง ตั้งอันนี้คือตั้งก่อนล้านหนึ่งแล้วพวกเนี้ยองค์เท่าไหร่
สามแสนครับทองทองคำมาแล้ว
แล้วพวกเนี้ย
อันนี้ยังไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคาครับเพิ่งได้เมื่อเช้าไม่รู้แท้
เพิ่งได้มาช้าแล้วนี่รู้
คือของแม่ค่ะ
ของแม่
ของแม่กับของพ่อ
อ๋อ ผมแกะดูตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ตั้งล้านหนึ่งนะ โอ้แข็งปักเลย มันบวมติดพระนะ พระเขาไม่มีฟองน้ำเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าจะแงะออกมาได้ไหม
แต่ผมแงะให้ดูทางไลน์แล้วนะ
ส่วนมากตอบกลับทางไลน์นี่ไม่คุณบอยใช่ไหม
ผมตอบเอง
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าพี่ไปทักแล้วมันมีคนทักไปหาพี่อ่ะ มิจฉาชีพนะ
อันนี้ไม่
ถ้าพี่ทักผมเนี่ย
เออ
ผมจะตอบกลับแบบผมบอกให้เอามาดูอ่ะ
นี่ไงครับ
ใช่อันนี้ผมเอง ผมเอง แต่ตอนนี้องค์นี้ต้อง เบื้องต้น ไม่น่าจะแท้นะ
อืม
แต่จะให้ชัวร์ จะแกะดูนะ
ค่ะ
เก็บครับ
ได้เลย
เขาอยากรู้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ดูฟองน้ำมันชิดมากเลย
ที่วัดตรงนี้
ผมอยากจะให้พี่แกะเองจังเลย เสียว
ลง
มันแน่นมากเลย
เพราะสมัยตอนที่หลวง ตอนที่ยังอยู่
ตรงนี้เขาออกอยู่นะ
เอาอยู่
เคยเอาออกไหมพี่เคยเอาออกยังปะอ่างั้นพี่เอาออกยังดีวะ
ออก
ผมกลัวเลย
แต่ผมใช้มีดนะ
เอามีดใช่ไหมเอามีดผมเอามีดให้ เดี๋ยวใจเย็นนะพี่เดี๋ยวหักนะ ใจเย็นนะอ่านี่นี่มีดอ่ามีดใจเย็นพี่พี่วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้คืองี้ผมไม่ค่อยกล้าแกะของพี่เขาเอง นะครับเพราะว่าพระมันมีฟองน้ำแค่ฝั่งเดียวแล้วมันแน่นเกิน โอ้โหพี่เขามือสั่นขนาดนี้อย่าพึ่งเลยพี่พี่เดี๋ยวหัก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 เดี๋ยวโอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เคเอาเอาออกเอาครับพี่เอาออกโอ้โหตายแล้ว นี่ถ้าเห็นพี่เขามือมือ
ใช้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 แรงนะใช้แรง
มือเขาสั่นหมดเลย
ของอยู่บ้านไม่สั่นเราอยู่นะคนนี้แหละสั่น
โอ้โห ไม่แท้
ไม่แท้เลย
ไม่ได้
อือหือถ้าแกะเมื่อกี้นี่ เสียวแทนเลย
เพราะฉะนั้นคุณบอยบอกให้แกะผมก็ไม่กล้าแกะ
อ่ะ
ก็เลยแกะมาให้ดู ถ่ายรูปมาฮะ
อืม อยากให้ใช่จังเลย
แต่มันก็เหมือนจะใช่อย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไง ของพ่อฮะไม่ของผม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวมาดูนี่หน่อย ดูเอ๊ะผมไม่รู้ราคาเลยเพราะพวกนี้
อันนี้พี่เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า
เอาให้คุณบอย เขาเผื่อเผื่อคุณบอยชอบ
ก็มันเหมือนกันไม่เหรอสององค์เนี่ย
ใช่
ใช่เหมือนกันฮะ อันนี้ได้มาใหม่
ใช่
ผมไม่เคยซื้อเลยนะพวกนี้นี่นี่รุ่นเดียวกันไหม
ไม่ฮะอันนี้รุ่นหลังรุ่นสาม
โอ้โหนี่พี่แม่นกว่าผมอีกนะเนี่ย
ผมเด็กเด็กวัดสิงห์นะวัดสิงห์วัดสาย
อ๋ออยู่แถวนั้น คู่นี้เท่าไหร่นะ
องค์ละสามแสน
คู่นี้สี่แสนห้าได้ไหม
ไม่
ได้ไหมพี่
ไม่ไม่ได้
แล้วแถวนั้นเขาไม่ตอบพี่เหรอ
ไม่ได้ปล่อยเลยครับ
ไม่ได้ปล่อยเอามาให้นี่ที่นี่ที่ที่เดียวเลยเนี่ย
อ๋อ
ตั้งใจมาเลยครับ
นี่เพิ่งไปเอาจากแม่มาเมื่อเช้าเลยนะเพราะว่าคุยกับแกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงไหน อ๋อ
อันนี้ผมใช้อยู่ตรงที่เยี่ยมเนี่ย
เดี๋ยวให้
ทั้งหมดนี่ขับรถไปเอาจากแม่มาเมื่อเช้า
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูอีกทีนะ
ได้ครับ
คือผมดูไม่ใช่นะแต่เผื่อเพื่อนดูใช่จะได้ได้ตังค์ อันนี้คู่นี้สี่แสนห้าสี่แสนห้า
พวกนี้ไม่ใช่ก็คือไม่เอา
ไม่ ไม่เคยเล่นเลยพูดอันนี้ไม่เคยซื้อเลยพูดตรงแต่เห็นพี่มาแล้วผมก็เลยว่าเอาใจอยากดูตรงนี้ แต่อันนี้พันดันดูไม่ชอบไงอันนี้ผมบอกตรงไม่รู้ราคาเลย
ผมบอกให้เอามาด้วยก็เลยเอามา
ไม่เคยซื้อเลย ใช่ ไม่เคยซื้อเลยแต่เห็นพี่มาพี่ตั้งราคานี้แล้วผมก็ไม่อยากให้พี่แบบมาแล้วแบบเสียเที่ยว
โอเคไม่เป็นไร
จ่ายไม่ไม่ได้ไม่ได้ผ่อน
แล้วได้เท่าไหร่เต็มที่เท่าไหร่
จริงๆอะคุยกับแม่แม่คุยไปสามแสนองค์หนึ่งองค์หนึ่งของเขาอะนะ
องค์ของเขาองค์หนึ่งสองแสนแปดได้ไหม
อย่างนี้แล้วกันอ่ะสองแสนห้าแล้วกันอ่ะคู่เนี้ยห้าแสน ง่ายๆ
ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยคุณนะโทษที
อ่ะ
ก็ที่บอกเพราะว่า ว่าคุยกันไว้กับที่บ้านสามแสน ให้ ขอดูองค์นี้ก่อนดีกว่าอยากจะปล่อยองค์นี้จริงๆเลยตั้งใจจะปล่อย
ก็ผมอยากเช่านี่แต่ดูแล้วไม่ไม่ค่อยถูกใจ
ให้เพื่อนดูเลยได้ไหม
พี่นั่งทางนี้ก็ได้ ดูอีกทีอ่ะ อ่ะแล้วเท่าไหร่คู่นี้เท่าไหร่ผมเอาคู่นี้ดีกว่า มา องค์นี้ตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ สวัสดีครับ
ร้านไลน์
นัดกันจำไม่ได้นัดใครมั่ง องค์นี้ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ ไม่มีสององค์ป่ะวันก่อนที่บอกส่งมาสององค์ป่ะ เอา <laughs> นัดสองเอามาองค์เดียว แล้วองค์นี้ตั้งไว้ครับโอ้ไม่มีหูเหรอ
องค์หมอ
ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้ไม่เอานะ
ห้า ห้าอะไร
อันนี้ยังไม่ได้
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เรียนว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแล้วองค์เดียวเท่าไหร่
สามแสนเออสองแสนแปดได้ไหม
ไม่ไหวขอบคุณมากระวังแตก
ขออนุญาต
นี่เข็มอยู่นี่
ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า มี เอฟ ซี อยู่
เอฟ ซี ทำไมแข็งขนาดนี้
เอฟ ซี บอยจริงนะเนี่ยดูทุกวันเลย
พอดีไม่ได้ใช้เงินฮะไม่ได้มีอะไรคุณแม่เขาอยากจะปล่อย
อยากจะปล่อยก็ปล่อยเลยพี่
คุณแม่ให้มาหาบอยอย่างเดียวเลยแล้วเนี่ย
อันไหนไฟฟัง
แล้วคุณคุณคุณลอยได้หรอตรงนี้
สองแสนห้าไงพี่
โอ้ยได้
คือผมบอกตรงอะอยากจะซื้อสมเด็จมากกว่าแต่สมเด็จมันดูว่าไม่แท้
อืม
แต่พอมาแล้วก็อยากจะเช่าพี่สักองค์พี่ดันแข็งมากเลย
ขอบคุณมากเลย
จริงไม่ใช่เรานะแม่
แม่แม่
แม่สามแสนแม่บอกไม่ปล่อย
อันไหนฝั่งอะฝั่งไหนวะเนี่ย
แม่เลย
คืออันนี้ดันตัดหูขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มันใส่ฝั่งไหนวะเนี่ย เนาะราคาไม่ไหวอ่ะมันมันมันแพงมาก โอ้ยใส่ไม่เป็นอ่ะฝามัน คือพอมัน พอมันตัดหูนี่คือจบเลย แล้วแพงๆนี้ขายขายไม่ได้แน่นอนอ่ะ ต้องไปตั้งราคาใหม่เลย <laughs> คือถ้าไม่ตัดหูยังขายไม่ได้เลย ไม่ตัดหูยังไม่ได้เลยพอตัดหูนี่เลิกเลย น้องอย่าเพิ่งมาเกะกะเขานะ โอ้โห
ตีแข็งมากครับ
ผมน่ะผมพ่น
สมเด็จอรหันต์
อ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดู คือคืออย่างนี้ฮะผมจะกลัวที่สุดเลยคนที่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยผมโคตรกลัวเลย ทุกที่เลยนะครับเวลาบอกโอ้นี่ผมเป็น เอฟ ซี นะขอถ่ายรูปก่อนนะไม่เคยได้ซื้อเลยสักคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ เอฟ ซี ตัวปลอมมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบสไตล์แบบเนี้ยแข็ง
ไม่ผ่าน
ทุกที่เลยนะครับเวลาผมเจออย่างเวลานัดนะเวลานัดนัดดูพระกันนะ สวัสดีครับโอ้โหคุณบอยผมเป็น เอฟ ซี คุณบอยเลยผมผมติดตามมาตลอดทุกคลิปเลย เวลานัดเจอถ้าไม่เจอไม่มา แม่งหลอกกูอีกนะครับจะเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็น เอฟ ซี แบบ ดั้งเดิมตัวจริงนะส่วนใหญ่แม่งจะเป็นแบบสิบแปดมงกุฎที่บอกเป็นแบบ เอฟ ซี ไม่ได้ว่าคนเมื่อกี้นะหมายถึงโดยส่วนใหญ่อะ ถ้าคิดว่าเขาแบบโอ้โหเป็น เอฟ ซี แบบโอ้ติดตามทุกคลิปเลยนู่นนี่นั่นโน่นนะ ตัวปลอมหมดฮะ นะครับ แต่คนที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยง่ายสุดจบคุยง่าย
เก็บได้เลย
<coughs>
เก็บได้เหมือนกัน
ว้า